ดวงเดือนพฤษภาคมราศีกันย์ ทางด้านการงานของชาวราศีกันย์ในเดือนนี้ ต้องมีความอดทนให้มากๆ หนักเอาเบาสู้ไว้ถึงแม้ว่างานจะหนักแต่มีจะมีผลลัพธ์ที่ดีในอนาคต ผู้ใหญ่ให้ความเมตตาเป็นอย่างดี แต่ยังไม่สามารถที่จะผลักดันสิ่งดีๆ ให้คุณในช่วงนี้ได้จึงขอให้คุณอดทนไปก่อนอย่าวู่วามตัดสินใจทำอะไรลงไปเพราะอันโดยเด็ดขาด ทางด้านการเงินคุณจะมีเกณฑ์ใช้จ่ายเพื่องานสังคม หรือเพื่อการรักษาหน้าบางประการแต่คุณจะมีโอกาสในด้านของรายได้พิเศษเข้ามาในเดือนนี้คนมีคู่ของคุณในเดือนนี้สำหรับคนที่มีคนรู้ใจแล้ว มีความมั่นคงดีมีความจริงใจให้กันเป็นอย่างมาก คนโสดคนโสดจะได้พบรักแท้ในเร็ววันนี้อย่างแน่นอน และคุณจะได้รับข่าวสารจากคนที่คุณรอคอยในเร็วๆนี้ด้วย ในครอบครัวมีความสัมพันธ์กันเป็นอย่างดี มีเกณฑ์การเดินทางเกิดขึ้นในหมู่ญาติ หรือพี่น้องมีเกณฑ์ได้ของใหม่เข้าบ้าน สุขภาพของบุตรหลานหรือบริวาร ขอให้ระวังไว้ให้มากอาจจะเจ็บป่วยเล็กๆ น้อยๆ สุขภาพของผู้ใหญ่เกี่ยวกับระบบขับถ่ายไม่ค่อยดี แต่ก็ไม่หนักหนา